ช่วงจารึกแผ่นดิน สนับสนุนโดย กฟผ.สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย โครงการ1ตำบล1ช่างไฟฟ้า โครงการ1ตำบล1ช่างไฟฟ้าเป็นความตั้งใจจริงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ในการผลิตช่างไฟฟ้าฝีมือดีถูกต้องตามกฎหมายกำหนดป้อนให้แก่ชุมชนซึ่งจากการสำรวจข้อมูลเพื่อจัดทำแผนพัฒนาโครงการ1ตำบล1ช่างไฟฟ้าประจำปี 2561 ถึง 2565 ทำให้พบว่าช่างไฟฟ้าฝีมือดีที่ผ่านการรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมายในท้องถิ่นยังขาดแคลนอยู่มาก PEA ทราบถึงปัญหาและตระหนักถึงความสำคัญจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าเข้าอบรมหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงานโดยร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าได้พัฒนาทักษะการทำงานในระบบไฟฟ้าซึ่งเป็นสาขาอาชีพควบคุมที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสาธารณะได้ดังนั้นช่างไฟฟ้าทั่วไปจะต้องผ่านการทดสอบวัดระดับฝีมือและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนการประกอบอาชีพ PEA ได้จัดทำ PEA Care and Service Application ที่ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถเลือกใช้บริการ วางแผนตรวจสอบ ซ่อมแซม บำรุงรักษาระบบไฟฟ้าในบ้าน หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ โดยเข้าไปจองคิวในแอปพลิเคชันบนมือถือ PEA จะประสานทีมช่างผู้ชำนาญงาน และช่างประจำตำบลที่ขึ้นทะเบียนไว้ เข้าไปดำเนินการอย่างเร่งด่วน การสร้างรายได้เป็นหัวใจในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ปัจจุบันได้ผลิตช่างไฟฟ้าฝีมือดีไปแล้วถึง 5,354 คน และมีเป้าหมายจะกระจายให้ครบทุกพื้นที่ในอนาคตอันใกล้ พร้อมสร้างเครือข่ายการพัฒนาอาชีพของช่างไฟฟ้าให้เข้มแข็ง ซึ่งช่างเหล่านี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วย PEA เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการไฟฟ้าที่มั่นคง เชื่อถือได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน นิพนธ์เปิดกิจกรรม วิถีใหม่ประหยัดน้ำกับกปน.นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดกิจกรรมออนไลน์ วิถีใหม่แห่งการประหยัดน้ำกับฉลากประหยัดน้ำของการประปานครหลวง นายนิพนธ์กล่าวว่าการประปานครหลวงเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจหลักในการผลิตน้ำประปาให้สะอาด ปลอดภัย ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ให้บริการประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีและสมุทรปราการ เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้พี่น้องประชาชนได้รับบริการน้ำประปา สะอาด ปลอดภัย อย่างทั่วถึง และเท่าเทียม จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนหันมาเลือกใช้อุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ประหยัดน้ำที่ได้รับการรับรองฉลากประหยัดน้ำของการประปานครหลวง และขอเชิญชวนผู้ประกอบการและผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการ ร่วมกันสร้างสรรค์และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประหยัดน้ำตามมาตรฐานกำหนด โดยฉลากจะแสดงประสิทธิภาพอุปกรณ์ประหยัดน้ำ จะทำให้ประชาชนทราบถึงปริมาณการใช้น้ำ และหันมาใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ และร่วมกันรักษาทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนตลอดไป
ร่วมบันทึกจารึกแผ่นดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค